สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Update ช่องของคนรักรถที่นำเสนอข้อมูลครบถ้วนและเป็นปัจจุบันที่สุด วันนี้เราจะมาเจาะลึก BMW X ห้า BMW X ห้า รุ่นล่าสุดที่วางจำหน่ายในประเทศไทย พร้อมสเปคราคาและสิ่งที่น่าสนใจครบถ้วนวางโครงเรื่องให้พูดจนครบ สองพัน คำโดยไม่มีหัวข้อตัวหนาและเว้นวรรคเหมาะสมกับการอ่านภาษาไทยให้ลื่นไหล ขีดขีดขีด ตอนแรกเราจะเริ่มด้วยภาพรวมของ BMW X ห้า รุ่น จี ศูนย์ ห้า ซึ่งเริ่มจำหน่ายตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และยังคงผลิตอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยมีการประกอบในประเทศไทยที่โรงงานระยอง BMW X ห้า ถูกจัดอยู่ในกลุ่มรถ SUV ขนาดกลาง Mid-Size Luxury Crossover SUV หรือ Sport Activity Vehicle ตามคำเรียกของ BMW ตัวถัง ห้า ประตูระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive บางรุ่นในตลาดต่างประเทศเป็น S-Drive ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง รุ่นที่จำหน่ายในไทยแบ่งเป็น สอง รุ่นหลัก ได้แก่ xDrive สามสิบ ดี เอ็ม Sport เครื่องยนต์ดีเซล หก สูบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ที ดับเบิลยู Twin Power Turbo ให้กำลังประมาณ สองร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในประมาณ หกจุดหนึ่ง วินาที xDrive ห้าสิบ อี เอ็ม Sport Plug-in Hybrid เครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี กำลังเครื่องยนต์ สามร้อยสิบสาม แรงม้าพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเสริมอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้ารวมกำลังสูงสุดประมาณ สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้าแรงบิดรวมสูงสุด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร เร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน สี่จุดแปด วินาทีระยะขับเคลื่อนไฟฟ้าได้สูงสุดราว แปดสิบ กิโลเมตร ราคาอย่างเป็นทางการในไทย On the Road สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า มีดังนี้ BMW X ห้า xDrive สามสิบ ดี เอ็ม Sport ราคา สี่ล้านเก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท BMW X ห้า xDrive ห้าสิบ อี เอ็ม Sport ราคา ห้าล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งนี้บางแหล่งเช่นซิกวิวและซีคาปริสระบุราคาแตกต่างเล็กน้อยเช่นเดิมเคยมีราคาเริ่มต้นรุ่น xDrive สามสิบ ดี ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หรือ ห้าล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น xDrive ห้าสิบ อี ที่ ห้าล้านเก้าหมื่นเก้าพัน หรือ ห้าล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แต่ราคาที่เชื่อถือได้ล่าสุดคือช่วง สี่จุดเก้าเจ็ด ถึง ห้าจุดสองเจ็ด ล้านบาทจากแหล่งซิกวิวล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ขีดขีดขีดมาดูเรื่องสเปคและเทคโนโลยีที่น่าสนใจใน BMW X ห้า กันครับ ตัวถังรุ่น จี ศูนย์ ห้า มีความยาว สี่พั พันเก้าร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร และกว้างกว่า เอฟ สิบห้า รุ่นก่อนหน้าโดยประมาณ หกสิบหก มิลลิเมตร และสูงลดลง สิบเก้า มิลลิเมตร ช่วงล้อยาว สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งทำให้มีพื้นที่ภายในกว้างขวางยิ่งขึ้น ใช้แพลตฟอร์ม Cluster Architecture ซี แอล เอ อาร์ ช่วยให้ตัวรถเบาแข็งแรงมีระบบช่วงล่างแบบ ห้า ลิงก์และตัวเลือก Air Suspension หรือ โฟร์ Wheel Steering ในบางรุ่น ภายในมีหน้าจอใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วระบบควบคุม BMW Operating System เจ็ดจุดศูนย์ รองรับระบบสั่งงานด้วยเสียงระบบ Gesture Control และมีแผงตกแต่งคุณภาพสูงตามมาตรฐาน M Sport รวมถึงหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา ระบบขับเคลื่อนแบ่งเป็นสองแบบหลักในตลาดไทย รุ่นดีเซล xDrive สามสิบ ดี M Sport เครื่องยนต์ดีเซล หก สูบ ที ดับเบิลยู Twin Power Turbo ปริมาตร สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ให้กำลังประมาณ สองร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย ดับเบิลยู แอล ที พี ราว สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร ลิตรปล่อย ซี โอ สอง เฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัมต่อกิโลเมตร รุ่น Plug-in Hybrid xDrive ห้าสิบ อี เอ็ม Sport เครื่องยนต์เบนซิน บี ห้าสิบแปด Turbo หก สูบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี กำลัง สามร้อยสิบสาม แรงม้าและมอเตอร์ไฟฟ้าอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้ารวมกำลังรวม สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดรวม เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive ระบบ Plug-in Hybrid วิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆได้สูงสุด แปดสิบ กิโลเมตร อัตราสิ้นเปลืองรวมเฉลี่ยประมาณ สี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตร ลิตร ซี โอ สอง เฉลี่ย ห้าสิบสอง กรัมต่อกิโลเมตร ขีดขีดขีด ในเรื่องอุปกรณ์มาตรฐานทุกรุ่นย่อย จากรุ่น M Sport จะมีสิ่งเหล่านี้ Adaptive แอล อี ดี Headlight ระบบ BMW Display Key ระบบเสียง Hi-Fi บางรุ่นอาจมี Harman Kardon ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ กล้องรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลัง ระบบช่วยควบคุมรถขณะเข้าโค้ง เบาะหนังแท้แบบ Ventilated เบาะแถวสามพับได้ พวงมาลัยหนัง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติพร้อมช่องส่วนหลัง ระบบ Gesture Control และจอคอนโซลกลางขนาดใหญ่รวมถึง BMW โอ เอส เจ็ดจุดศูนย์ และระบบความปลอดภัยมาตรฐานหลายรายการ จุดเด่นของ BMW X ห้า ดีไซน์ภายนอกดุดันกระจังหน้าใหญ่สไตล์ BMW Modern พื้นที่ภายในกว้างขวางเบาะหลังนั่งสบายและพื้นที่เก็บสัมภาระมากถึง ห้าร้อยถึงหกร้อยห้าสิบเก้า ลิตร ถ้าพับเบาะเพิ่มได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบถึงหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ลิตร เทคโนโลยีทันสมัยทั้งระบบ Infotainment ระบบความปลอดภัย ระบบช่วยขับและ Gesture Voice Control รุ่น Plug-in Hybrid ตอบโจทย์การขับขี่ในเมือง ประหยัดเชื้อเพลิงและมลพิษต่ำ สมรรถนะแรงพอตัวทั้งระบบดีเซลแรงบิดสูง และไฮบริดที่เร่งแรงทันใจ ข้อพิจารณาหรือข้อด้อย ราคาค่อนข้างสูงเริ่มต้นราว ห้า ล้านบาทอาจดูสูงสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป ค่าดูแลระยะยาวและอะไหล่มีราคาสูงเนื่องจากเป็นรถยนต์ระดับหรู เบาะแถวสามทำได้เพียงรองรับผู้โดยสารเล็กหรือเด็ก เพราะพื้นที่ค่อนข้างจำกัด ขีดขีดขีด ตอนนี้เรามาดูเรื่องราคาแบบละเอียดและตารางผ่อนสมมุติ จากราคาขายรวม โอ ที อาร์ สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ของรุ่น xDrive สามสิบ ดี คือ สี่ล้านเก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น xDrive ห้าสิบ อี คือ ห้าล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สมมุติดาวเริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผ่อน หกสิบ เดือนดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รุ่น xDrive สามสิบ ดี สี่จุดเก้าหกเก้า ล้าน ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท ยอดจัดเท่ากับ สี่ล้านสองแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาท ค่างวดประมาณ แปดหมื่นสามพัน ถึง แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ประมาณ รุ่น xDrive ห้าสิบ อี ห้าจุดสองหกเก้า ล้าน ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท ยอดจัดเท่ากับ สี่ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ค่างวดประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ถึง เก้าหมื่น บาทต่อเดือน ประมาณ ส่วนถ้าเลือกดาว ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือใช้แพ็กเกจ บี เอส ไอ อัตราค่างวดจะลดลงเล็กน้อย โดยอาจมีตัวเลือกบอลโลนเพื่อชำระยอดคงเหลืองานครั้งสุดท้าย ขีดขีดขีด เปรียบเทียบ BMW X ห้า กับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันเช่น Mercedes-Benz จี แอล อี Audi คิว แปด หรือ Lexus แอล เอ็กซ์ ขนาดใกล้เคียง พบว่า เอ็กซ์ ห้า วางตัวตรงกลางเรื่องราคาประสิทธิภาพ และความหรูหราเช่น คิว แปด ราคาใกล้เคียง สี่จุดเจ็ด ถึง ห้าจุดห้า ล้านในขณะที่ จี แอล อี ราคาเริ่มต้นประมาณ สี่จุดเก้าแปด ถึง ห้าจุดแปดห้า ล้าน ขีดขีดขีด เนื้อหาสคริปต์ส่วนพูด สวัสดีครับทุกคน ผมพาคุณมาพบกับ BMW X ห้า รุ่นล่าสุดที่วางจำหน่ายในไทยและเนื้อหาครบทั้งราคาสเปคและสิ่งที่ควรรู้ ก่อนอื่นขอเล่าภาพรวมของรุ่น จี ศูนย์ ห้า ซึ่งเริ่มผลิตปี สองพันสิบเก้า และยังคงขายในไทยจนถึงปัจจุบัน โดยประกอบที่โรงงานระยองเป็น เอส ยู วี ขนาดกลางของ BMW ในรูปแบบ Sport Activity Vehicle และพูดต่อเนื้อหาแบบที่เล่ามาข้างต้นจนครบเนื้อหา ประมาณ สองพัน คำ ขีดขีดขีด สรุป BMW X ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ในไทยมี สอง รุ่นหลัก xDrive สามสิบ ดี เอ็ม Sport ราคา สี่ล้าน เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และ xDrive ห้าสิบ อี เอ็ม Sport ราคา ห้าล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ระบบและสเปค ขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive ดีเซล สองร้อยเก้าสิบ แรงม้า ไฮบริด สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้าพร้อมสมรรถนะดีเยี่ยม เทคโนโลยีทันสมัยระบบ โอ เอส เจ็ดจุดศูนย์ Gesture Control Safety Package ครบ ข้อดี Performance ความหรู พื้นที่ใช้งานครบ ข้อควรระวัง ราคาสูง ค่าใช้จ่ายบำรุงรักษา หากต้องการให้ผมเขียนสคริปต์เต็มยาว สองพัน คำจริงๆ ผมสามารถจัดแบ่งเป็นบทพูดสคริปต์ เอ ไอ Voice Q และช่วงถามตอบเพิ่มเติมได้ครับ แจ้งมาได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ